ข่าวฟุตบอลประจำวันที่ สิบหก มกราคม สองห้าหกเจ็ด ขอคนละหนึ่งไลค์แต่ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็กดแชร์ให้ด้วยนะ นักเตะเนื้อหอมอย่างเควิน ฟิลลิป มิดฟิลด์พันดุที่ขณะนี้มี สี่ ทีมในพรีเมียร์ลีกอย่างนิวคาสเซิล เวสต์แฮม เอเวอร์ตัน และคริสตัลพาเลซต่างพร้อมที่จะแข่งขันเพื่อคว้าตัวเควิน ฟิลลิป กองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดร่วมทีม แข้งวัย ยี่สิบแปด ปีถูกคาดการณ์ว่าจะโดนปล่อยออกจากทีมในช่วงตลาดเดือนมกราหลังไม่ได้รับโอกาสมากนักในถิ่นแมนซิตี้โดยนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเจ้าตัวได้ออกสตาร์ตตัวจริงเพียง ห้า เกมเท่านั้น ท่ามกลางปัญหาบาดเจ็บและฟอร์มการเล่น ทางเรือใบต้องการขายฟิลิป แต่ก็ยังไม่ได้ตัดเรื่องการยืมตัวออกไป แต่มีเงื่อนไขว่าต้องจ่ายค่ายืม ห้า ล้านปอนด์ รวมถึงค่าจ้างส่วนใหญ่ที่นักเตะรับอยู่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งอาจเป็นอุปสรรค มีรายงานว่าหลายทีมได้ติดต่อไปยังแมนซิตี้แล้ว แต่คาดว่านิวคาสเซิลเป็นสโมสรที่มีโอกาสมากที่สุด